สวัสดีครับ ก็วันนี้น้าพาทำนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเล็กๆมั้งครับ รีโมทผมมันกด ไม่ไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาโชว์ตัวการเปลี่ยนแบตให้กับเจ้า รีโมทรถ ที่เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ limited ในประเทศไทยไปแล้วนะครับ เจ้าตัว Chevrolet Captiva นะครับ ก็เป็นรถที่ ใช้ดีเนาะ นะครับเผื่อใครอยากรับไป ใช้ต่อโดยที่ไม่กดราคาผมมากก็ยินดีนะครับวันนี้กลายเป็นรถ limited ไปแล้วนะครับ ผมล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวเผื่อแม่ย่านางจะโกรธผมนะครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยนแบตให้นะครับ ก็คือว่า วันนี้ครับเราเปิดกุญแจออกนะครับ แล้วก็ ผมให้ดูอย่างนี้ฮะว่าในฝั่งของ ด้านในครับ จุดสังเกตเนาะเห็นแล้วนะครับ ฝั่งที่ตรงข้ามกับตัวเชฟโรเลตครับ มันงัดออกได้เลยนะครับ งัดดูหน่อยนะออกจริงไหม ยังไม่เคยงัดสักทีเป็นครั้งแรกอ๋อออกเลย นะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ่านก็เป็นตัวเดียวกัน ผมไม่รู้มันหมดไหมเนี่ย เพราะว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยมันเป็นตัวแบตสำรองนะครับ ก็ ผมเข้าใจว่าเปลี่ยนไม่น่ายากเนาะเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับ ก็ หลักการก็ บ้านๆแล้วล่ะฮะกดให้มันเอียงๆเข้าไว้นะฮะให้มันแบตออกมาสักข้างหนึ่งนะครับ ก็ดีนะ เก่ามากแล้วหลายปีแล้วครับ ไม่มีลักษณะเหมือนน้ำถ่านเยิ้มเลยนะครับมันเป็น วางไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ไปซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เป็นตัว CR2032 นะครับ รุ่นเดียวกันเลย เป๊ะๆนะครับเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นมันเท่าไหร่นะเซเว่นมัน45 บาทนะครับ ก็ ทางนี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะก็ดีกว่าเราไปหา จะหาได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับ
They saying I'm the man. Facts, bro. A lot of haters. Tell me where they at, though.
ก็ใส่ง่ายนี่หว่า แค่นี้เหรอ
Want me on your song,
นะครับ แล้วก็ใส่กลับไปนะครับ
Everybody wanna do the same thing.
มันจะพุ่งทางไหนก็กลับไปทางนั้น
Same page.
ก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็
Flow like water, so I'm going
เอ๊ะ ไม่เห็นมีไฟเหมือนตัวหลักเลยใช้ได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวต้องไปลองที่ตัวรถฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากรถของเราพอสมควรนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ ใช้งานได้แหละ ถ้า ตัวถ่านหรือตัวรีโมทไม่ได้พังอะไรนะ วิธีเปลี่ยนไม่ยากแล้วก็เป็นตัว Limited Edition นะครับ ใหม่ที่สุดนะครับที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับถ่านเก่าก็ อันนี้ผมได้ความรู้มาจากลูกผมนะ เขาบอกว่าพวกนี้เป็นขยะที่เรียกว่าเป็นขยะมีพิษนะครับ ส่งไวรัสโคโรนาลงมาแล้วนะครับ ก็ เก็บนะครับแล้วแยกทิ้งให้ดีที่ออฟฟิศผมครับผมมีกล่องสำหรับเก็บถ่านเก่าๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปรวมที่นั่นแล้วก็ เมื่อถึงเวลาก็ผูกทิ้งทีเดียวนะครับ เพื่อแยกให้กับพี่ๆที่มีหน้าที่ช่วยเราเก็บ พวก ของพวกนี้นะครับเขาจะได้ปลอดภัยนะครับแล้วขยะไม่ปนเปื้อนซึ่งกันและกันนะครับ ก็เป็นความรู้ใหม่จาก เด็กๆนะครับเด็กๆมีความรู้มากกว่าเรานะผมว่าเปิดใจยอมรับอะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปด้วยกันนะครับก็เรียบร้อยครับ กับกุญแจรถ Captiva นะครับ ใช้ได้หรือเปล่าขออนุญาตไปลองที่รถนะตอนนี้ลองไปก็ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีขอบคุณครับสวัสดีครับ